สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ตื่นแล้วครับพี่น้องตื่นแล้ว บรรยากาศ ตอนนี้เหลือแต่จอครับพี่น้อง เหลือแต่จอ แอล อี ดี เร็วมากเลยครับวันนี้ จอ แอล อี ดี ทั้งหลัง ทั้งข้าง เสร็จแล้วนะครับเหลือแต่คานหน้า คานเทิง บรรยากาศ เอ่ออิหยังเกาะ สาดหน้าเวทีตอนนี้ก็เริ่มเก็บพื้นที่แล้วครับ ร้านค้าก็ พู้นน่ะ หลายร้านแล้วนะครับ ตั้งร้านเรียบร้อย มีสอยดาวมื้อนี้เนาะ
จับเลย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 จับเลยจับเลยจับจับเลยเออจับจับจับเบียร์ไหนเนาะ เจาะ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 จับไปเลยนะจับเลย
บรรยากาศ
ลองอันนี้พี่ให้ไปเลย
วัด
เออ
บ้านโนรีวันนี้นะครับตำบล เอ่อ เนี่ยลืม หนองไผ่ล้อมเออ วัดบ้านโนรีตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ครับ
ขนมอร่อยนะครับขนมแซ่บเด้อ อันนี้มันเป็นนมเอ็มนะนมเอ็ม เออ ขนมเอ็มเนี่ยนมเนี่ยจ้าเราโอ้ยเดี๋ยวมาจับเรียก ใส่ถุงด้วยเพื่อนใส่ถุงในตาด้วยเออ นั่งไงไหนพัดลมก่อนกินพัดลมผมกินตู้เย็นเลย
บ่แม่นเขมรครับพี่น้องครับ กุยอีกแล้วครับพี่น้อง บ้านโนรีครับกุยเหมือนกันครับ แต่ว่าสำเนียงก็สิต่างกัน นะครับ
นี่นี่จอยจอยเอ็มจีดุงยงเสือตุงเจียวจีดุงมันมือตุงตุยเบียตุงตุยนี่
บรรยากาศยามแลงๆครับ
จอยเอ็มจีดุงยงสวยดาว โอ้ยว่าไปคุณเลย ทีน้ำเอาไว้ก่อนนะจะพี่หน่อยจะพี่น้ำเอาไว้
คุณแม่เจ้าภาพ เอาข้าวปุ้นไปส่งหลังเวทีว่าหั้น ขอบพระคุณมากๆครับ เอาดิน เวทีเราก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง เสร็จจากนี้แล้วครับ มื้ออื่นเราก็สิเดินทางไปที่บ้านหนองคูนะครับ ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อืม กุยครับพี่น้องครับ แต่ว่าสิเว้าเร็วกว่าบ้านตรวจจักหน่อย แล้วก็สำเนียงก็สิออกเหน่อกว่าบ้านตรวจครับ อากาศก็เริ่มเย็นๆครับ ค่ำคล้อยลงมาแล้วเริ่มเย็นๆแล้ว รางวัลสอยดาวยังเหลืออยู่หลายครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจเรา บัตรหน้างานบ่ อั่น บ่แน่ใจคือกันครับ เพราะว่าสังกะสียังบ่ได้ตั้งนะครับ
ครับเชิญครับเชิญครับพี่น้องที่ใกล้ๆใกล้ๆ
ย่างเบิ่งร้านค้าพี่น้องปะ
คุณพ่อ มีจักรยานนะครับไม่ใช่จักรยานครับรุ่นนี้รุ่นใหม่นะครับฮอนด้าเวฟร้อยสิบไอหัวฉีดนะครับ อันนี้หัวฉีดนะครับไม่ ไม่ต้องเตรียมมา สุดท้ายผู้ช่วยจะจะเลือกอันนี้ไม่ได้ยังประมูลนะครับ เรื่องที่ห้าหมายเลขประมูลนะครับ
อืม สวยงามครับพี่น้อง
เออแน่มึงก็เอาตัดเจ้าตัวนี้ไป
เสียงผมก็สิอันนี้แหน่จักหน่อยนะครับ เป็นเบลอๆแหน่จักหน่อย เพราะว่าผมเราแต่ตื่นครับ บ่หั้นตื่นมาก็ นี่ครับ ตื่นมาก็ถ่ายคลิปเลย เบิ่งพี่น้องให้เบิ่ง สภาพ ก็สิอึนๆแหน่จักหน่อย บ่ บ่น้อยล่ะ อึนคักเลยตอนนี้นะครับ ก็อยากสิเว้าผิดเว้าถูกแหน่ ขอประทานอภัยพี่น้องด้วยนะครับ รถห้องน้ำก็กำลังเตรียมสแตนด์บายแล้ว พี่น้อง ปาโป่งเพิ่น เพิ่นมีปาโป่งไหม เราไปลองบ่ <laughs> ผม ผมมีอยู่ยี่สิบบาท เราไปลองบ่ ลองจักสามหน่วยบ่ ไปลองเล่นเล่น บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง <laughs> ลองเบิ่งบ่พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศหน้างาน โอ้ คุณสาลีได้อะไรครับ ได้อะไรครับ
จับไม่ซื้อวะ
ฮะ
จับไม่ซื้อวะ
ยังบ่ได้เบิ่งอยู่
แน่
รู้อยู่ รู้อยู่ว่าอะไร
กินข้าวอะไรยัง
ยังบ่ทันตื่นนี่ เดี๋ยวดูก่อน
อยากได้ตุ๊กตา
โอ้มีชื่อตั๋นอรรถพล
นี่เหรอ เหรอ
แต่ไม่เป็นไรตั๋นอรรถพลแป๊บเดียวแค่นั้น
<laughs> ตาเราจะพ้นแป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียวครับก่อนหมู่เพื่อนสิ
เออสาลี่นี่นะ
ถ้าเบิ้ง แล้วสิไปยืนสิไปยืน
ตุ๊กตาตัวนี้ก็ต้องมาเนี่ย
ใช่ใช่ เราจะมาลองนี่นี่มาลอง ได้ละเพิ่นขายไปนี่ ตัวใด ฮะ ใส่
นั่นเดี๋ยวมีหูสองหูเลย
โอ้มันสิได้บ่ล่ะอ่ะถือถือถือ
เอาสิเรียนนี่ลิติ
ถือ เออแม่น
ตายละ
เท่าไหร่ครับ เอา
อืม สาวอ่อน เจ้าบาท
สามบาท เซ็นได้นี่ครับ อะไรได้บ่
อืมนี่
เบอร์เลยหัวจะตื่นพี่น้องเบิ่งสายตา
แน่
เบอร์แล้วครับก็จะไปอาบน้ำแล้วก็จะมาแต่งตัวรำถวายต่อครับ
<laughs> ขี้เขาละติ
กินจากไหนหัวจะตื่นนี่เบิ่งสายตานี่หัวจะตื่น แต่งหน้าอีก
เออมาเล่งค่ะหนึ่ง
คือเบอร์ว่าเบอร์ที่ไร
เอ้ย <laughs>
โอ้บ่ได้ทำเบอร์
ไปกินข้าวไปกินข้าว
ฮะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปอาบน้ำก่อนพี่น้องเตรียมตัวรำถวายขึ้นนี่ครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับวัดบ้านโนนลีครับตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ
ฝ่ามาเด้อ ฝ่ามาเด้อค่ะ
อย่าลืมครับ ฝากมากครับผมกับสิฟ้าแต่งหน้าขึ้นครับพี่น้องครับโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ